สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอเมนูพริกหนุ่มกอดไก่นะคะ เพื่อนๆคะทำง่ายมากๆเลย เป็นเมนูที่มีประโยชน์และเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ เราจะมาผสมเครื่องปรุงของไส้ก่อนนะคะ เจ๊ปานใช้ไก่บดไก่สับนั่นเองนะคะ ใครจะใช้หมูก็ได้นะคะ ใส่เห็ดหอมซอย ต้นหอมซอย แครอทซอยนะคะ เพิ่มสีสันหน่อย ปรุงรสง่ายๆด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซอสก็ได้นะคะ พริกป่น ใส่แป้งข้าวโพดหน่อยค่ะ ตอกไข่ลงไป1ฟอง คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันนะคะ ผสมไส้เสร็จแล้วเราจะหมักทิ้งไว้สัก 20 นาที เราจะมาเตรียมในส่วนของพริกนะคะเจ๊ปานใช้พริกหนุ่มนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตัดหัวออกเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราจะเอามีดปลายแหลมนะคะ มาควั่นเนื้อตรงกลางออก ให้เขาเป็นช่องที่เราจะยัดไส้ไก่นะคะ ค่อยๆทำค่ะตรงนี้ เพื่อนๆจะเอาเม็ดออกหรือไม่เอาก็ได้นะคะ เจ๊ปานเอาไว้เพราะว่าจะได้อร่อยเผ็ดๆ ได้แบบนี้แล้วเราจะเอาไก่นะคะเอายัดลงไปเลยไก่ที่เราหมักเอาไว้นะคะ ยัดลงไปในตัวพริกเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆยัดเพลินๆไปนะคะ ตรงนี้ใจเย็นๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ เอาไปจี่ไฟในกระทะหรือเอาไปย่าง เอาไปอบ ได้หมดเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆแล้วอบเอาไว้นะคะ อบมาได้สัก5นาทีแล้วนะคะ พริกก็เริ่มสลบ เราก็ค่อยๆพลิกด้านนะคะ ให้เขาสุกทั่วๆเลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เวลาทานเราก็ทานกับน้ำจิ้มไก่หรือว่าน้ำจิ้มอะไรก็ได้ค่ะ น้ำจิ้มแจ่ว ทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก อร่อยเผ็ดดีค่ะเพื่อนๆ ไส้ก็อร่อย ไม่ได้เอาเม็ดออก เผ็ดดี อร่อยใช้ได้เลย ขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เมนูทำง่ายเพื่อสุขภาพ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ